สถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือของไทยยังคงอยู่ในระดับวิกฤต และต้องเฝ้าจับตามวลน้ำที่กำลังไหลบ่าเข้าสู่ภาคกลาง โดยเฉพาะพื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพที่ยังใจตุ้มๆต่อมๆเพราะหวั่นจมบาดาลซ้ำรอยเมื่อปี 54 อีกรอบ แต่ล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือกระทรวงอว.ออกมาเคลื่อนไหวครั้งสำคัญผ่านงานเสวนา รู้น้ำรู้อากาศ รู้ทันภัยพิบัติผ่าน ThaiWater เกี่ยวกับเว็บและแอปพลิเคชันอัปเดตสถานการณ์น้ำที่เรียกว่า ThaiWater หรือคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติที่ได้สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือสสน.เป็นฝ่ายพัฒนา โดยการรวบรวมข้อมูลจาก 52 หน่วยงาน 12 กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับน้ำมาไว้ในที่เดียว พร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการน้ำท่วมไว้เป็นวอรูมติดตามสถานการณ์น้ำ โดยเจ้ากระทรวงอว.อย่างศุภมาส อิศรภักดี มองว่าหัวใจสำคัญของการรับมือภัยพิบัติ คือข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ และทันต่อสถานการณ์
โดย ThaiWater เนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนการบริหารจัดการน้ำล่วงหน้านะคะ ช่วยให้ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนได้รับข้อมูลเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ทันเวลา
ข้อมูลที่อยู่บนเว็บ thaiwater.net เรียกได้ว่าครอบคลุมเรื่องน้ำตั้งแต่เหนือจดใต้ ทั้งสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง เส้นทางการไหลของน้ำ ปริมาณน้ำในเขื่อนและแม่น้ำสายสำคัญ ปริมาณฝนทั้งรูปแบบตกสะสม ไปจนถึงปริมาณจากการคาดการณ์ ทุกอย่างอัปเดตกันแบบนาทีต่อนาที อย่างที่วาสุกรีแซ่เตีย นักวิเคราะห์ข้อมูลจากสถาบันอธิบายไว้ว่า การพยากรณ์สภาพอากาศ ถ้ายิ่งคาดการณ์ล่วงหน้าไว้นานเท่าไหร่ ความแม่นยำก็ยิ่งน้อยลง แต่ข้อมูลในเว็บและแอปนี้จะเป็นการคาดการณ์ฝนในรอบ 7 วัน โดยทำแบบจำลองทุกวัน วันละ 2 รอบ ทำให้การพยากรณ์ฝนในช่วง 3 วันแรกแม่นยำมาก ส่วน 4 วันหลังจะใช้ดูแนวโน้มของฝนต่อ ซึ่งข้อมูลแผนที่ปริมาณน้ำบนเว็บไซต์ ThaiWater ถือว่าละเอียดมาก บอกถึงขั้นเกณฑ์ของฝนที่จะตกจากเบาไปหาหนักได้ ส่วนถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤต หรือต้องเฝ้าระวังอย่างหนักจริงๆ เพ็ญศิริ สรัญรัตน์ ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและยุทธศาสตร์ประจำสถาบันบอกว่า ThaiWater จะทำสรุปแจ้งเตือนไว้บนเว็บและ Facebook ของสถาบัน รวมถึงส่งข้อมูลไปยัง 22 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำแยกออกไปอีกช่องทาง
เพราะฉะนั้นสสน.มีหน้าที่วิชาการทำหน้าที่สนับสนุนชุดข้อมูลเข้าไป หน่วยงาน 22 อันเนี่ยที่เขามีหน้าที่และมีเครือข่ายในระดับพื้นที่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่หยิบข้อมูลชุดนี้ส่งต่อไปให้เกิดการ operation ปฏิบัติงานในพื้นที่
แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนจะยังมีช่องโหว่รูใหญ่ ตรงที่ข้อมูลสำคัญทั้งหมดที่พูดถึง มีไว้เพื่อให้นักวิเคราะห์ หน่วยงานราชการและสื่อหยิบไปใช้เพื่อติดตามและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ ซึ่งต้องผ่านการปรับภาษาให้เข้าใจง่าย ก่อนที่จะเผยแพร่สู่สาธารณชนได้ จุดนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม ผู้ติดตามปัญหาภัยพิบัติในไทยมาตลอดอย่างธาราบัวคำศรีผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทย ก็ยังอดเสียดายไม่ได้ เพราะหลังจากที่เขาได้ลองใช้แอปนี้เพื่อมอนิเตอร์สถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ผู้อำนวยการกรีนพีซก็บอกว่าข้อมูลของ ThaiWater ครอบคลุมรอบด้านจริงจนต้องยกนิ้วให้ แต่ก็ยังมีช่องโหว่ที่ทำให้ไม่ถูกหยิบไปต่อยอดใช้ได้จริงอย่างครบวงจร นั่นก็คือปัญหาเรื่องมันไปไม่ถึงมือคนใช้ สุดท้ายประชาชนก็มองภาพไม่ออกและตอบคำถามไม่ได้ว่า ตกลงน้ำจะท่วมบ้านของตัวเองหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเลยขอแนะให้เพิ่มระบบเตือนภัยน้ำท่วมเข้าไปด้วย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าผู้รับผิดชอบโครงการ ThaiWater จะมีอำนาจตรงจุดนี้ไหม เพราะสถาบันมีหน้าที่สนับสนุนข้อมูลด้านวิชาการ ส่วนเรื่องการประกาศเตือนภัยนั้น อาจต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่นนำข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อหรือเปล่า ส่งให้เกิดข้อสงสัยและคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาตรงที่ สรุปแล้วใครจะเป็นคนเตือนเรื่องภัยพิบัติ เพราะทุกวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็มีเป็น10 10ราย ทั้งกรมชลประทาน กระทรวงเกษตร กรมอุตุนิยมวิทยา และอีกเยอะแยะ ตัดภาพไปที่ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างฟิลิปปินส์ล่าสุดสหประชาชาติเข้านำร่องระบบเตือนภัยระดับลุ่มน้ำ โดยให้อำนาจท้องถิ่นออกแบบระบบที่ครบวงจร คือมีทั้งข้อมูลพื้นที่แจ้งเตือน และวิธีแจ้งเตือนว่าจะสื่อสารผ่านแอปผ่าน SMS หรือจะผ่านวิธีไหนได้อีก และต้องมีช่องทางการสื่อสารสำรอง เพื่อส่งข่าวหลักในกรณีที่ไม่สามารถสื่อสารแบบปกติได้
การสื่อสารต้องชัดเจน เพราะบางทีถ้าข้อมูลมีแต่ว่าประมวลออกมาแล้วไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ หรือสื่อสารผิดพลาดเนี่ยมันก็พังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีระบบเตือนภัยที่มันแยกส่วนออกไป ที่มันเจาะลึกลงไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อทำให้เกิดการเตือนภัยที่มันแม่นยำรวดเร็วแล้วก็ตอบรับกับสถานการณ์ได้ทันท่วงที
แต่ถ้าวันหนึ่งจะพัฒนาให้ ThaiWater กลายเป็นแอปเตือนภัยได้ด้วย อาจจะเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควร เพราะตอนนี้แอปนี้ดูจะเป็นเหมือนคลังข้อมูลจากทั้งประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำไปแล้ว แต่สำหรับแอประบบเตือนภัยนั้นจำเป็นต้องมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติม คือสามารถเจาะลึกข้อมูลเฉพาะเจาะจงในแต่ละพื้นที่ได้ด้วย ดังนั้นตัวเลือกที่เหมาะจะรับผิดชอบแอปเตือนภัยพิบัติทางน้ำในบ้านเรา อาจควรตกเป็นของสตาร์ทอัพเพื่อทำโครงการนำร่องด้วยการแปลงข้อมูลจาก ThaiWater ไปพัฒนาเป็นระบบเตือนภัยในท้องถิ่นอีกที่ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น อย่างแรกที่ควรทำคือการหาเจ้าภาพที่รับผิดชอบเรื่องระบบเตือนภัยพิบัติให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นความเทอะทะของระบบราชการไทย อาจจะยิ่งบีบให้การเตือนภัยล่าช้า จนสร้างปัญหาเพิ่มไม่รู้จบก็เป็นได้